สิงโตน้ำเงินครามเชลซี โชว์ความเขี้ยวเดินเกมไวในการคว้าตัวไมเคิ่ล โอลิเซ่ตัวรุกเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยรายงานระบุว่าพวกเขาได้เริ่มต้นเจรจาข้อตกลงกับแข้งฝรั่งเศสรายนี้แล้วในตอนนี้ เชลซีที่ไม่ยอมพลาดฉวยโอกาสในความวุ่นวายของค่ายปีศาจแดง ในการออกตัวขึ้นนำในการคว้าตัวเป้าหมายอันดับต้นๆของยูไนเต็ดอย่างโอลิเซ่ไปร่วมทีมแล้วในตอนนี้ รายงานจากกิฟมีสปอร์ตระบุว่าเชลซีได้เริ่มเดินหมากในการเจรจาสัญญากับทางโอลิเซ่ในการย้ายมาร่วมเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วช่วงที่ผ่านมา เป็นที่กล่าวกันว่าเชลซีกำลังติดต่อกับทางพาเลสเพื่อร่างข้อเสนอในการคว้าตัวริมเส้นสถิติดีรายนี้ ในการย้ายข้ามฟากกรุงลอนดอนมาค้าแข้งให้กับพวกเขาในการสร้างทีมให้กับเอนโซมาเรสกา ก่อนหน้านี้ทัพสิงห์บลูสามารถเอาชนะแมนยูไนเต็ดในการคว้าตัวโทซินอดาราบิโยมาร่วมทีมไปแบบฟรีๆหลังหมดสัญญากับฟูแล่มและพวกเขาอาจย้ำแผลให้กับปีศาจแดงอีกครั้งในดีลของโอลิเซ่ แฟนๆเชลซีและแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ